งานเข้าอีกแล้วจ้า เมื่อเรามาเจอกระเบื้องที่ใช้ต่อเติมข้างบ้านเหลือนะคะ ก็เลยมาสำรวจว่าตรงไหนที่กระเบื้องพื้นบ้านยังไม่สวย มุมนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ เนื่องด้วยนะคะ กระเบื้องตรงนี้จะเป็นกระเบื้องเดิมของตัวบ้านนะคะ แต่ว่าทางบ้านเนี่ยจะเป็นลายหินอ่อน เราก็เลยจะทำการเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็นลายหินอ่อนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ครั้งที่แล้วนะคะหลิวได้ทำการยาแนวผนังจากตัวสีขาวเป็นสีดำไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะทำให้เป็นโทนสีเดียวกันนะคะ ออกเป็นแนวโทนขาวดำก็จะทำการปูกระเบื้องเองค่ะ ด้วยการวัดพื้นที่ก่อนเลยนะคะ เราจะให้กระเบื้องแผ่นลายหินอ่อนสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขอบเป็นสีดำ หลิวจะใช้เป็นปูนกาวนะคะ ที่สามารถปูทับกระเบื้องเก่าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรื้อกระเบื้องเก่าออกนะคะ จะทำการทาปูนกาวที่พื้นแล้วก็ทาที่กระเบื้องด้วย แล้วก็ตัวกระเบื้องสีดำนะคะ ก็จะทำการตัดด้วยการใช้ลูกหมู แล้วก็ใช้แผ่นตัดเป็นแผ่นตัดกระเบื้องโดยเฉพาะนะคะ จะเอาน้ำฉีดพรมไปด้วยนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากๆ ตัดเสร็จแล้วก็จะเอาเข้ามาปูค่ะ ใช้เวลาทำตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณ 2 วันได้ค่ะ เพราะว่าทำได้แค่ช่วงกลางวันนะคะ ส่วนพื้นที่อยู่ด้านหน้าประตูก็จะสูงกว่าด้านล่างนะคะ คือหลิวจะปูแบบให้มันลาดชันลงไป เพื่อเวลาที่น้ำจะได้ไหลลงท่อได้นะคะ แบบสะดวก อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้คำศัพท์ถูกหรือเปล่านะคะ แต่ก็ออกมาแบบทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ ปูเข้าซอกเข้ามุมนี่คือยากมากนะคะ ก็ใช้ลูกหมูตัดแล้วก็วัดนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ทำทำหยุดหยุดนะคะ ทำบ้างพักบ้าง เพราะว่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็วันแรกไม่มีแมสด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะคะ ก็กะว่าจะทำให้เสร็จภายในวันนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วก็ถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ การปูกระเบื้องไม่ใช่งานง่ายเลยค่ะ ทุลักทุเลมากๆนะคะ หลังจากที่ปูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ปูนแห้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็ปูเสร็จช่วงเช้า ส่วนช่วงเย็นหลิวก็จะมาทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการทายาแนวพื้นสีดำนะคะ เพื่อให้กลมกลืนนิดนึงนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วหลังจากที่ทายาแนวแห้งแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะทำการเปลี่ยนหัวก๊อกน้ำให้เป็นโทนสีเดียวกับห้องน้ำนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะไม่ให้อาบน้ำแล้วนะคะ จะเป็นโซนแห้งทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะมีแผ่นกันลื่นนะคะ มาวางตรงที่ล้างเท้าฝั่งที่อาบน้ำด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะ